สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาผ่านหน้ารามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านหน้ารามวันนี้ จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้ก็เคยมาสักประมาณ สองสาม สัปดาห์นะครับ ก็ปรากฏว่า ถนนรามคำแหงเนี่ย เขายังไม่ให้ไม่ได้เปิด ถนนต่างระดับหรือว่าสะพานต่างระดับที่ ผ่านหน้ารามนะครับ พอมาวันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะ เปิด ให้บริการแล้วนะครับ ก็เลย อ่ะมาดูกันนะครับว่าการเดินทางนะจะสะดวกสบายกว่าเดิม แล้วก็ทำให้ รถไม่ติดเลยนะครับ วิ่งข้างบนนี่สบายมากนะครับ ใช้เวลาหรือว่าย่นระยะเวลาในการเดินทาง ได้ดีทีเดียวนะฮะ ได้อย่างแบบมากเลยนะครับ ถ้าข้างล่างนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึงชั่วโมงเลยนะครับ ทุกครั้ง แต่พอเขาเปิด ถนนหรือว่าสะพาน คู่ขนานนะครับ ข้างบนข้างล่างของหน้ารามเนี่ยก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่เลยนะครับ ไป ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่มี รถติด ในส่วนของการเดินทางวันนี้นะก็จะเริ่มตั้งแต่โน่นเลยนะครับ เข้ามารามคำแหงนะครับ แล้วก็ จะมาขึ้นสะพานช่วง ก่อนหน้านี้ก็จะมีเดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์หนึ่ง เดอะมอลล์สอง ก็คือสองฝากฝั่งเนี่ย ตรงที่ทางลงทางขึ้นนี่ก็จะเป็น ห้าง เดอะมอลล์นะครับ สองฝั่ง คือเดอะมอลล์ราม แต่ที่แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ทุบทำใหม่หรืออะไรนี่แหละนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย สำหรับการเดินทางนะครับ ในช่วงนี้ก็จะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ จะข้าม มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สนามกีฬาหัวหมาก แล้วก็ สถานีตำรวจ หัวหมากนะครับ อันนี้คือ จุดสำคัญนะครับที่ได้กล่าว บอกกล่าวกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ยังจะอยู่บน วิ่งบนข้างบนนะครับ คือวิ่งได้สอง ที่เลยนะทั้งข้างล่างข้างบนข้างล่างก็ รถติดข้างบนนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับจะไม่มี การที่ว่ารถจะติด นะครับสำหรับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วง ที่จะเป็นขาลงนะครับลงสะพานเพื่อที่จะ ให้คนที่ จะไปธุระหรือว่าจะเดินทางไป ถนนศรีนครินทร์หรือว่าจะไปบางกะปิเนี่ย ก็จะมาลงสะพานตรงนี้เพื่อที่จะ เป็นทางเลือกนะครับว่าใครจะเลือกไปยังไงแบบไหนนะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็คือสะพาน ข้ามแยกลำสาลีนะครับคือถึงแยกลำสาลี เพื่อที่จะ ได้ไปตามที่จุดมุ่งหมายของใครของมันนะครับแต่ในส่วนของ การเดินทางครั้งนี้นี่ จะข้ามสะพานแยกลำสาลีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปธุระแถวศรีนครินทร์หรือว่า เข้าบางกะปิ ลาดพร้าวพวกนี้ไม่ได้ไปนะครับก็เลยไม่ได้ จำเป็นจะต้อง ขึ้นสะพานข้ามแยกลำสาลีนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็มีการก่อสร้าง ยังไม่เสร็จนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนี่ย คือคนที่จะ ไม่ได้ ข้ามสะพานนะครับก็ ไปเลน ทางซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะ เลี้ยวขวาไปถนนศรีนครินทร์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะ ไปบางกะปิหรือว่าลาดพร้าวตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นสะพานข้ามแยกลำสาลีนะครับแยกลำสาลีนี้ก็ เป็นตำนานในเรื่องรถติดนะครับติดลำดับต้นๆของกรุงเทพเลยนะครับถึงแม้ว่า จะมีสะพานข้ามตรงนี้ก็ไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรนะครับก็ติดอยู่ตามปกติ ยิ่งช่วงนี้ก็มีการ ทำทางรถไฟนี่ก็ ทั้งเส้นรามคำแหงทั้งเส้นศรีนครินทร์นี่ก็ สาหัสเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็วิ่งมาจนจะลงสะพานข้ามแยกลำสาลีนะครับก็ ลงมาสู่ถนนรามคำแหงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถามว่า ในช่วงของรามคำแหงเนี่ยตรงนี้นี่ถ้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะ เป็นถนนสุวินทวงศ์นะครับแล้วก็มีการ แยก ตาม ซอยหรือว่าตามถนนเพราะว่า หลายๆเส้นทางนะครับเพราะว่ามัน เป็นถนนสายยาวนะครับตรงนี้ ก็เหมือนอย่างที่เคยทำคลิปคราวก่อนๆนะครับถนนเส้นนี้เนี่ย เขาทำรถไฟฟ้าซึ่งจะเป็นทั้งมีบางบางช่วง ก็จะเป็นบน ดินบางช่วงก็จะเป็นใต้ดินนะครับ รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับตรงนี้ ก็เพิ่มความสะดวกสบายหรือว่าเป็นทางเลือกที่จะ ให้คนที่อยู่ในแอเรียนี้หรือว่าไม่ได้อยู่ก็ตามที่มาธุระนี่ก็ ใช้บริการกันนะ แต่ส่วนตัวนี่ชอบ ใช้รถส่วนตัวนะครับไม่ค่อย ใช้รถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ หรือว่ารถไฟฟ้า ส่วนตัวไม่ค่อยชอบใช้นะครับ ครับตรงนี้เลี้ยวมาทาง ถนนศรีบูรพานะครับไม่ได้ตรงไปสุวินทวงศ์นะครับ เนี่ยข้ามคลองแสนแสบ ก็จะเจอแยก สี่แยกนิด้าหรือว่าแยกถนนศรีบูรพาตัดกันกับถนน เสรีไทยนะครับ แยกนี้ก็ ถ้าไปเลี้ยว ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะไป มีนบุรีหรือว่าสวนสยามนะครับ ถ้าเป็นซ้ายมือก็ไปบางกะปิ นะครับแต่ว่า ในส่วนของแอดเองเลือกที่จะตรงมา วิ่งบนถนนศรีบูรพานะครับ สำหรับคลิป วันนี้นะครับถนนรามคำแหงมาถนนศรีบูรพา ซึ่งทางแอดเองก็ ผ่านหน้ารามอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ตัดคลิปมาให้ดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สำคัญก็คือกรุณานะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดกดติดตามนะครับ แต่ถ้าติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ จบคลิปหรือว่าสิ้นสุดคลิปตรง ถนนศรีบูรพาตรงนี้เลยนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะ ติดตามกันหรือว่าได้ ให้เกียรติรับชมคลิปจาก แอดด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ